สวัสดีค่ะ แต่วันนี้นะคะจะมาทดลองใช้น้ำใบเตยแช่แข็งนะคะ ซึ่ง ก็ทำ น้ำใบเตยแช่แข็งไปแล้วนะคะ โดยที่ใช้ ใบเตยเรามีอยู่สองร้อยกรัมนะคะ ใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ก็ปั่นไปทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็กรองเอา น้ำใบเตยที่เราปั่นครั้งแรกเนี่ยนะคะได้มาใช้ในการปั่นครั้งต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมดใบเตยที่ ตัดไว้นะคะ จากนั้นก็นำไปแช่แข็ง เดี๋ยวมาทดลองใช้น้ำใบเตยแข็งที่แช่ไว้นะคะ ก็ใช้สองก้อนค่ะ ตั้งไว้ให้มันละลายนะคะ จะเห็นได้ว่าตะกอนมันก็จะยังคง เป็นตะกอนชิ้นใหญ่ๆอยู่นะคะ ก็จะทดลองด้วยการกรองด้วยกระชอนตาถี่ นะคะ แล้วก็กดให้ตะกอนใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยให้ตะกอนชิ้นใหญ่ๆมันมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยสีเขียว ยังคงเป็นตะกอนอยู่เพียงแต่ว่าตะกอนมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็ จะได้ส่วนกลิ่นนี่ไม่สู้มันก็ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นเหมือนใบใบเตยน้ำใบเตยสดนะคะ พอหลังจากที่จากสองก้อนที่เราใช้นะคะ ก็ชั่งได้น้ำใบเตยประมาณสี่สิบกรัมค่ะ ก็จะทดลองใช้โดยการทำชิฟฟ่อนโรล ใบเตยค่ะ ก็ได้สีเขียวนะคะ มี ตะกอนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่พอเรานำเข้าไปอบแล้วเนี่ยนะคะ ออกมาก็จะได้ สีเขียวค่ะ ไม่เห็นตะกอนเลยนะคะ กลิ่นหอมใช้ได้ค่ะ